ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 แล้วกันเนาะ ชุบนี่เรากำลังจะขึ้นไป
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็ผมเมธีนะครับผมจากเพจ friend fun run แล้วก็ช่อง YouTube ของเรา วันนี้จะพาทุกท่านไปเปลี่ยนสถานที่ ที่ท่องเที่ยวแล้วกัน ไม่ใช่ต้องเป็นที่วิ่งนะวันนี้จะมาวิ่งเทรลครับบนภูกระดึง เป้าหมายก็คือตั้งแต่หลังแปไปจนถึงผาลมสักครับแล้วก็ออกสตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่ จุดบริการนักท่องเที่ยวนะข้างบนหลังแปนะครับหลังจากที่กางเต็นท์เสร็จเราก็ออกวิ่งกันเลยนะครับผม ก็ ลัดเลาะเลียบไปทาง ผาหมากดูกนะใช่ วันนั้นบรรยากาศดีมากนะครับวิ่งไปก็มีหมอกเย็นๆโชยมาจับผิว ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างบนนั้นนะครับเขาก็มาเดินเที่ยวกันแล้ว คือเขาขึ้นมาก่อนกันแล้วนะครับแต่ผมว่าเพิ่งจะขึ้นมาถึง
ตอนนี้บ่าย 4 โมงที่ ภูกระดึงมุ่งหน้า ผาลมสัก ดูวิว โอ้โห สวยสุดยอด
สวัสดีครับ
ในระหว่างทางที่เราซ้อมวิ่งอยู่นั้นนะครับก็จะเจอนักวิ่ง ครับมีคนมาซ้อมวิ่งเหมือนกันนะครับซ้อมวิ่งเทรลข้างบนครับก็เจอกันก็ทักทายทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับอัธยาศัยดี
พี่ก็บอกมาทางผิดแล้ว
น่ารักนักวิ่งน่ารักครับแล้วก็วิ่งต่อไปครับคือเป้าหมายของเราอ่ะอันดับแรก
คนเหมือนเมืองนอกมาก
จะไปผาหมากดูกก่อนแต่เป้าหมายสุดท้ายก็คือผาลมสัก ในการวิ่งตอนเนี้ยคือยังไม่รู้เลยนะว่าจะถึงผาลมสักไหมเพราะว่าค่อนข้างล้ากับการเดินขึ้นมา แต่ก็พยายามที่จะไปต่อวิ่งบ้าง <laughs> พักบ้างหยุดบ้างเดินบ้างอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็รวมๆกับมาทดสอบรองเท้าใหม่ด้วยครับเพิ่งแกะกล่องแล้วก็เอามาใช้เลย งานแรกเลยครับก็เป็น ไคลาส ฟูก้าเอ็กนะฮะ นี่ตรงนี้โอ้โหเย็นสดชื่นมากครับหมอกลงตอนนั้นรู้สึกว่า4
แก๊งไหนครับเนี่ย
โมงกว่าเกือบ5
อายา
โมงครับ ก็มีหมอกแต่สักพักหนึ่งจะมีฝน
304
<laughs> วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆแต่ก็สนุกดีครับสนุกดีนะครับดูภาพกันไปเรื่อยๆนะ อ๋อเดี๋ยวเล่าซะเลยครับประสบการณ์กับฟูก้า เขาเรียกอะไรนะไคลาสฟูก้าเอ็กนะครับ วันเนี้ยได้ทดลองทุกอย่างเลยก็คือ ทางลื่นทางดินครับแล้วก็ uphill downhill เนี่ยมีให้ลองทั้งหมดเลย ก็สรุปแล้วก็พอใช้ได้นะใช้ได้แหละอ่ะผมว่าก็ไม่น่าเกลียดหรอกในราคานี้ ครับ ไกลาสไม่ใช่ตัวโปรนะครับตัวโปรก็จะแข็งหน่อยแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ก็จะ soft ๆนุ่มๆหน่อย ตอนนี้ผมมาถึง ถึงผาหมากดูกแล้วนะ เดี๋ยวไปดูวิวบรรยากาศที่ผาหมากดูกกันครับไป
ป้ายกับผา โอ้
มาถึงตอนนี้ก็แบตเราเริ่มจะหมดแล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็ถ่ายรูปเก็บมาทุกผาครับ ถ่ายมาทุกผา แล้วก็พอแบตใกล้จะหมดก็เหลือเก็บไว้ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพวิดีโอหมดไปแล้ว <laughs> ถ้าใครอยากมาซ้อมที่ ภูกระดึงก็เชิญเลยนะครับ ผมว่าบรรยากาศดี ผู้คนเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีสนุกสนานดี คลิปนี้ก็ลากันเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บายบาย